ผู้กองโจ้ถุงดำเนี่ยกลับบ้านเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับปิดจบง่ายๆอย่างนี้ก็ไม่มีใครเดือดร้อนดีแต่ลักษณะแบบนี้เป็นการตุยแบบผิดธรรมชาติเดี๋ยวหมออธิบายให้ฟัง มันแปลกตรงที่ตอนที่เขาอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาป่วยแค่3อาการแค่นั้นเอง1คือมีไขมันในเลือดสูง2คือมีอาการสั่นแบบไม่ทราบสาเหตุเราเรียกว่า essential tremor และอันที่3คือมีอาการวิตกกังวลครับซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขาเคยเป็นตำรวจมาก่อนไปอยู่ในคุกก็คงต้องหวาดระแวงเนาะ3โรคที่ว่ามาเนี่ยไม่มีตัวไหนทำให้ตุยได้เลยเพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยเรียกว่าตุยผิดธรรมชาติซึ่งจะมีพื้นฐานสำคัญอยู่5ข้อ1คือทำตัวเอง2คนอื่นทำให้ตุยข้อที่3คือสัตว์ชนิดอื่นทำให้เราตุยเช่นหมากัด ข้อที่4คืออุบัติเหตุข้อที่5นะคือไม่ทราบสาเหตุหรือตุยขณะอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่รัฐไทยคนไหนตุยโดยพฤติการการตุยเนี่ยเข้า5ข้อนี้นะตามกฎหมายจะต้องมีการชันสูตรพลิกสภ.ดังนั้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รู้ครับว่าผู้กองโจ้เนี่ยจากไปด้วยสาเหตุอะไร